สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ The Design Say นะครับ งานออกแบบเป็นเหตุสังเกตได้นะ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับ มาพบกันกับน้องปันปัณวัฒน์นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ปัน ปัณวัฒน์นะครับ
อ่ะเริ่มเลยมาวันนี้ปันมีเรื่องอะไรที่จะมาเล่าให้อาจารย์ฟังหรือว่ามาคุยกันกับผมบ้าง
คล้ายๆกับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับอาจารย์ก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยก็เป็นฟรีแลนซ์ที่กำลังเริ่มรับงาน
ครับ ครับ
จากลูกค้า
ครับ
ผมอะเจอปัญหากับการรับ brief ของลูกค้าค่อนข้างเยอะ
อืม
เจอปัญหากับการดีลกับลูกค้าระหว่างทางในการทำงานออกแบบเนี่ยค่อนข้างเยอะ ผมเลยสงสัยว่ามันเป็นเพราะผมมือใหม่หรือเปล่า
อืม
หรือไม่ว่าจะมือเก่าอย่างอาจารย์
อืม
หรือว่ามือใหม่อย่างผมเนี่ยก็เจอปัญหาพวกนี้อยู่เหมือนกัน
อืม อืม หรือว่ามันเป็นธรรมชาติมันเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าเฮ้ยนี่มันผิดธรรมชาติ
ใช่ครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องเจอหรือเปล่า
ใช่ไหมโอเค ก็คงจะออกแนวว่าเราเริ่มทำงานละ เนื่องจากว่าเราเรียนออกแบบนะครับ พอเราเรียนออกแบบปุ๊บสักพักหนึ่งเมื่อเราเริ่มมีวิชาความรู้เนี่ย เราก็เริ่มที่จะรับงานได้
ใช่ครับ
แล้วเราก็เริ่มที่จะไปเผชิญโลกแห่งความเป็นจริงนะว่า เอ๊ลูกค้า brief มาแล้วเราต้องทำแบบไหน เราต้องทำแค่ไหน เรามีวิธีรับมือยังไง สิ่งที่เจอมันเป็นเรื่องปกติไหม เพราะว่าบางครั้งมันทำให้เราคิดมากเนาะว่าแบบเอ๊ะหรือว่ามันไม่ใช่แบบนี้วะ หรือว่าเป็นเพราะเราคนเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วปันเจอลูกค้าประมาณไหนมาลูก
ลูกค้าที่ผมเจอเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม อืม
จะเป็นลูกค้าที่เรียกว่าใจดีได้หรือเปล่า ตามใจน้องเลย เอาแบบที่ปันคิดว่าสวย
อืม
เอาแบบที่ปันเลือกเลย พี่ไว้ใจปัน
อืม อืม
คิดในหัวแล้วว่าตอนนี้พี่ยังไม่รู้ครับว่าพี่ต้องการอะไร เดี๋ยวพี่จะรู้ตอนงานเสร็จนั่นแหละฮะ
ตอนนี้มันไม่ได้มีการคุยตกลงกันไว้ก่อนเหรอครับ
มันเป็นคำพูดที่ออกมาหลังจากที่เราถามว่าพี่มีแบบที่อยากได้หรือเปล่า พี่มี reference ไหม เดี๋ยวผมขอดูหน่อย เพื่อที่จะได้ว่าเราจะอยากให้งานมันออกมาในรูปแบบไหนดำเนินแนวทางไปยังไง
อืม
ผมจะได้ทำออกมาอย่างที่พี่ต้องการได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอยู่ในขั้นตอน sketch และ develop กันต่อไป อย่างที่เราทำงานกันแบบปกตินั่นแหละฮะ แต่ว่าเหมือนโดนตัดบทด้วยคำว่าแล้วแต่เลยลูก
คราวนี้จริงๆแล้วถ้าในมุมนี้มันเป็นเรื่องของเราปะว่าเราควรจะต้องสอบถามหรือรีเสิร์ชอะไรจากเขาหรือเปล่า
ใช่ครับ ผมว่ามันก็อยู่ที่เราด้วยที่เราจะต้องสอบถามลูกค้าให้ชัดเจน แล้วก็เก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดเพื่อที่เราจะได้ทำงานของเราได้อย่างเต็มที่ด้วยเหมือนกันนะฮะ
ถ้างั้นสรุปมาในคำถามที่หนึ่งเนี่ย ปันอยากได้ลูกค้าแบบไหน
อย่างน้อยๆเนี่ยพอรู้บ้างว่าตัวเองต้องการอะไร อยากได้สีอะไร อยากจะใส่ชื่อร้านตัวเองไหม สมมุติว่าทำโลโก้ดีไซน์หรืออะไรอย่างเงี้ยอยากใส่ชื่อร้านตัวเองไหม เป็นการ์ตูนไปเลย ทางการไปเลย ไม่ทางการไปเลย ขอแค่สักอย่างสองอย่างแค่นั้นก็พอแล้วฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อได้สบายไม่เป็นไร
โอเคงั้นอาจารย์แนะนำว่าถ้าข้อหนึ่งเนี่ยนะ ลูกค้าแม่งไม่ดีหรอก อย่างนี้ก็อย่ารับ เพราะว่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร เราคงไม่จ้างเขาทำหรอกเนาะผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ Designer ควรจะรู้บทที่หนึ่งคือว่าถ้าไม่รู้ว่าต้องการอะไร แบบไหนสีอะไร ก็คงยากที่จะดีลกันต่อไปเนาะถ้าลูกค้าไม่มีไอเดียเนี่ยสิ่งที่ปันจะทำให้เขาคือทำอะไรครับ พอเขามาแบบ here for nothing อะแล้วปันยังไงต่อปันจัดการยังไง
ผมก็จะ เท่าที่ผมเคยทำมาผมจะตะล่อมถามไปเรื่อยๆก่อนว่าอะสมมุติอยากได้โลโก้ดีไซน์พี่จะเอาไปทำอะไร
อืม
จะเอาไปแปะฉลากบรรจุภัณฑ์ไหม
ครับ
จะเอาไปเป็นโลโก้หน้าร้านหรือเปล่าแล้วพี่ขายอะไรอะไรที่ลูกค้าพี่อะซื้อเยอะอะไรที่พี่ขายดีเราลองเอาอันเนี้ยมาทำเป็น base ดูไหม
ครับ
ว่าเราจะใส่สิ่งเนี้ยเป็น major เป็นสิ่งหลักก็ต้องค่อยๆตั้งโจทย์ไปอะครับว่าเขาชอบอะไรบ้างชอบสีอะไร
อืม อืม
ชอบงาน art style แนวไหนหรือเปล่า
อืม
ลองส่ง reference ที่เรามีอยู่ในมือให้เขาดูว่าอ่ะพี่ชอบแนวนี้ไหมชอบแนวนั้นไหมพี่ลองเอาไปดูนะแล้วเดี๋ยวตัดสินใจดูว่าอ่ะพี่ต้องการงานในแนวไหนแล้วเดี๋ยวปันสเก็ตให้
อืมแล้ว ทำให้แล้วลูกค้าไม่ชอบแล้วเราทำไงครับ
ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเจอที่ส่งหลายสิ่งหลายอย่างให้ดูแล้วไม่ชอบนะครับผมยังไม่เจอถึงขนาด
อืม อืมอืมแล้วคุยเรื่องราคาก่อนไหม
ใช่ครับต้องเราผมจะตกลงกันเรื่องราคา
เนี่ยอันเนี้ยมันกำลังจะย้อนกลับไปข้อที่หนึ่งว่าแล้วถ้าไม่รู้อะไรเลยอ่ะแล้วราคาคืออะไรถ้าลูกค้าไม่รู้อะไรเลยแล้วมาจ้างเราทำแล้วราคาอยู่ตรงไหนเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรถ้าน้องทำเลยเอาแบบที่น้องชอบเลยเนี่ยส่วนใหญ่จะฟรี อันเนี้ยผมคิดว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เอาเป็นหลักยึดได้
ใช่
เพราะว่าถ้าเอาพี่มี300พี่มี500พี่มี5,000มันโอ้โหการเขี่ยมันคนละแบบเนาะ เพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้มันน่าจะช่วยได้นะครับในมุมมองของนักออกแบบ
ช่วงเวลาหนึ่งที่เคยผ่านมา มีแค่โลโก้ดีไซน์อันเดียวที่เคยมี standard อยู่ที่เริ่มต้น 1,000 บาท ฉะนั้นใครที่มาที่เกี่ยวกับโลโก้ดีไซน์เนี่ยเรื่องนี้จะไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเรื่องอื่นเนี่ย ถ้างานแนวอื่น การทำ page layout การทำกราฟิก การทำโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้าง
อืม
ถ้าเป็นหัวข้อนี้ก็จะค่อนข้างดิวยากหน่อยนิดนึงครับ
อืม อันเนี้ย ปัน มีความคาดหวังว่าลูกค้าอยากจะต้องเข้าใจงานออกแบบเราไหม
ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเข้าใจวิธีการหรือว่าหลักการในการออกแบบ แต่ว่าสิ่งที่คาดหวังก็คือเราอยากจูนตัวเราเองกับลูกค้า
ครับ อืม
ให้ตรงกัน เพราะว่างานบางประเภทอ่ะมันจะมีเทคนิคหรือว่าข้อจำกัดในการทำที่มันไม่เหมือนกัน ฉะนั้นแล้วอ่ะถ้าหากว่าลูกค้าถามเกิดถามเราขึ้นมาว่าทำไม
อืม
background ต้องใหญ่ขนาดนี้ทำไม graphic line มันต้องเล็กขนาดนี้ หรือว่าเว้นพื้นที่ไว้มากขนาดนี้ส่วนใหญ่ผมก็จะบอกไปเลยว่าอ่ะตรงนี้ผมต้องเว้นไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะต้องเอาไปตัด ตรงนี้ผมต้องทำเกินออกไปนะ เพราะว่าเอาไปตัดแล้วมันจะเลยขอบเข้ามาแล้วงานพี่จะเสีย ผมจะค่อนข้างอธิบายลูกค้าละเอียดพอสมควรนะครับว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ในงานเนี่ยผมทำไปทำไม
อืม คุ้มไหม คุ้มไหม คุ้มไหม
ก็คุ้มบ้างไม่คุ้มบ้างอะฮะ อย่างน้อยเอาจริงๆแล้วถึงมันไม่คุ้มกับเงินที่ได้แต่ว่าผมว่าผมมีความสุขนะเพราะเวลาเขาไปจ้างงานคนอื่นน่ะเขาจะได้เข้าใจเหมือนกันแล้วเขาก็จะไม่กลายไปเป็นลูกค้าประเภทที่เราไม่อยากเจอ
อ่า อ่า อืม ในมุมมองที่ตะวันพูดเมื่อกี้ผมโอเคนะผมว่ามันก็อาจจะทำให้เราเจอสิ่งไม่ดีบ้างเจอสิ่งดีบ้างมันก็ควรจะเจอ การเรียนรู้มันคือการลองผิดลองถูกเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้คิดดีอันนี้คิดดีในคนรุ่นปันคิดยังไงกับการที่ว่าเฮ้ยมันจะต้องแก้แบบกันขนาดไหนอะไรเงี้ย
ถ้าพูดตรงๆก็ค่อนข้างน่ารำคาญไปในตัวส่วนหนึ่ง
อืม
แต่อีกส่วนหนึ่งมันก็เป็นโอกาสที่จะชาร์จตังค์เพิ่มเช่นกันครับ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับผมมันขึ้นอยู่กับแต่ละงาน ถ้าลูกค้าดูแล้วเรื่องเยอะแล้วต้องแก้เยอะเนี่ยมันคุ้มไหมที่เราทำไปแล้วเนี่ยถ้าแค่เปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนสีจากสีหนึ่งเป็นอีกสีหนึ่ง
อืม อืม ครับ
เปลี่ยนฟอนต์จากขนาดเท่านี้เล็กลงอีกนิดนึงหรือว่า แค่เปลี่ยนรูปในตำแหน่งเดิมเนี่ยอันนี้ไม่คิดมากแต่ถ้าเป็นการแก้ที่ค่อนข้างสเกลใหญ่เปลี่ยนแบบสัก 60-70% ของงานแล้วไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งเนี่ย
อืม
เราคงจะต้องแจ้งลูกค้าแล้วล่ะว่าตอนนี้เนี่ยมันเริ่มจะกลายเป็นงานชิ้นใหม่แล้วเรามีแนวโน้มที่จะต้องชาร์จมันเป็นชิ้นใหม่ไปเลยเหมือนกันฉะนั้นแล้วเนี่ย
อืม
คุณมีความต้องการที่จะเปลี่ยนมันจริงๆเนี่ยเราก็คงต้องชาร์จราคาคุณเพิ่มเหมือนกันคือเราก็ไม่ใช่ไม่มีต้นทุนนะฮะเราเสียทั้งเวลาเราเสียทั้งค่าไฟเราเสียทั้ง
อืมอืม อืม ใช
แรง่กายสุขภาพเยอะแยะเหมือนกันครับฉะนั้นแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ผมว่ามันต้องคิดให้ดีเหมือนกันเวลาที่เราจะแก้งานให้ลูกค้าสักคนหนึ่ง
อืมโอเคก็เป็นแนวคิดที่ดีอืม อืมข้อนี้น่าสนใจ As designers how should we deal with the angry clients ลูกค้าโมโหเราจัดการยังไง
เป็นน้ำเย็นค่อยๆ
โหฟังดูแก่มากเลยอ่ะ
ปลอบไป
คุณงำมากเลยอ่ะ
<laughs> จริงๆมันก็ใช้ได้อยู่ตลอดนะผมว่าคนหนึ่งร้อนคนหนึ่งเย็น
อืม อืมอืมอืม
ไปเรื่อยๆถ้าของผมผมจะต้องให้เขาแบบพี่หยุดก่อนหยุดก่อนอย่าค่อยๆคิดนิดเดียวเราค่อยๆไปกันทีละขั้นตอน
อืมอืมอืม ครับ ครับแล้วดีไหมเวลาเราเย็นไปเนี่ยเราดีไหมอืม
วันนี้ใช่ไหม ในณเวลาที่เราต้องใช้ความเย็นเนี่ยมันดีแต่ณเวลาที่เราไม่ได้ต้องเย็นขนาดนั้นแต่เราดันเย็นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราน่ากลัว
อืม ก็ดีก็ดีเป็นน้ำเย็นก็ดีที่สุดแล้วล่ะอ๋ออันนี้คลาสสิก เห็นเด็กรุ่นใหม่ชอบถามว่าจะจัดการยังไงกับคนที่ให้ออกแบบฟรี
อ่า
อื มปันทำไง
ค่อนข้างยากอยู่นะครับโดยเฉพาะเวลาที่คนคนนั้นคืออีเพื่อนของเรา
อ่า ครับ
ปันทำโปสเตอร์ให้หน่อยตัดต่อวิดีโอให้หน่อยปันใส่ซับไตเติลให้หน่อยนู่นนี่นั่นมาเรื่อยผมมีอยู่2ทางเลือกให้ตัวเองอะฮะ
ครับ ครับ อ่า
ก็คือไม่ชาร์จราคาจริงก็เอาฟรีไปซะงานที่ผมจะให้ฟรีได้เนี่ยต้องเป็นงานแนวแบบ เอาไปส่งอาจารย์ส่งเอาเกรด
ครับ
แต่สำหรับกรณีรุ่นพี่ที่สนิทด้วยและเข้าสู่วัยทำงานไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผมไม่มีทางที่จะทำให้ฟรีอย่างเด็ดขาด
อันนี้น่าสนใจระหว่างทำงานอยู่แล้วลูกค้าบอกอ๋อไม่เอาแล้วไม่ได้ใช้แล้วทำยังไงดีไซน์แล้วกำลังทำอยู่เลย
เป็นคำพูดที่ เจ็บปวดและไม่อยากเจอที่สุด
ครับผม
สำหรับตัวผมผมจะมีการเก็บ มัดจำก่อนเหมือนกัน
อ่า
ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์ cancel ขึ้นมาที่ดูแล้วเนี่ยเราไม่ได้เงินต่อแน่ๆเลยเราก็คงจะใช้สิทธิ์ของเราในการเก็บเงินมัดจำเอาไว้ครับ
โอเค อ่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรุ่นพี่แล้วนะครับ ปีหน้าก็น่าจะเป็น thesis แล้วก็ฝึกงานแล้วก็ thesis นะรุ่นน้องเข้ามาแนะนำน้องยังไงดีกว่า แบบน้องปีหนึ่งเข้ามา แล้วก็จะยังไงดีจะเริ่มจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือแนะนำคนที่จะเริ่มรับงานก็ได้
เราลอง ประเมินความสามารถของเราณช่วงเวลานั้นดูใช้ตัวเองนี่แหละดูความสามารถของเราแล้วก็ตั้งราคา
ครับ ครับ
ขึ้นมาโดยที่คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่ามันจะแพงเกินไปหรือว่าถูกเกินไป เพราะว่าตอนนี้นะณตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มีคำว่า
ครับ
เกินไปอะฮะถ้าคุณมั่นใจในความสามารถตัวเองคุณลองเสนอราคาไปเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวที่จะคุยกับลูกค้าฮะเราทำงานออกแบบมายังไง
อืม
หรือว่าถ้าเรียนอยู่ในสายนี้เนี่ยเราเคยเรียนอะไรมายังไงเนี่ยเรารับบีฟจากอาจารย์ยังไง เราก็ถามบีฟจากลูกค้าอย่างนั้น
ครับ
เราสเก็ตให้อาจารย์ยังไงเราก็สเก็ตไปให้ลูกค้าอย่างนั้นนะฮะแค่ว่าอย่าทำแบบทำส่งๆไปก็พอฮะ
อืมโห
เพราะว่าถ้าหากว่าเริ่มรับลูกค้าแล้วเนี่ยเราคงจะเริ่มจริงจังในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกัน
หล่อมากหล่อมากโอเคขอบคุณนะครับปาล์มครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ